สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพามา เบิ่งนะครับต้นทุเรียนนะครับ หลังจากฝนที่มันตกนะครับ ตกเนี่ยครับ น้ำขังเลยนะครับ ตกก็ถือว่าตกแห้งอยู่นะครับ ตกหนักก็ว่าได้นะครับ ที่นี่นะครับต้นทุเรียนที่เขาปลูกใหม่เนาะที่เขาพูนดินขึ้นนะครับ มันก็จะทรุดโตลงนะครับ จนเห็นรากมันนะครับ แต่ว่าอาจจะทรุดบ่หลายเนาะ วันนี้เขาจะได้เอาดินมาเติมนะครับ เติม เพื่อที่จะกลบบ่ให้รากมันโดน แดดโดน ลมนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีเฟียงอยู่นะครับ แต่ว่าเขาจะบ่อุ่นใจนะครับ ก็จะมาเบิ่งกันนะครับ ว่ามันทรุดลงหลายบ่นะครับ นี่นะครับต้นนี้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีหลายต้นอยู่นะครับ ที่มันทรุดลงเนาะเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวจะเห็นรากมันเลยนะครับ มันทรุดนะครับ ดินที่มันทรุดลงนะครับ เห็นรากเห็นเบ้ามันเลยนะครับนี่ อันนี้ นี่นะครับ เห็นรากมันบ่ครับ อันนี้จะเป็นรากฝอยน้อยๆน้อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นราก ที่มันมองเห็นชัดเจนนี่นะครับ ที่มันทรุดลงเนาะ อันนี้จะเป็นรากฝอยรากอากาศมัน นี่นะครับ นี่ ครับ ที่นี่เขาจะเอาดินนะครับ ดิน มาถมรอบนี่นะครับก็คือว่าเฮ็ดให้มัน มิดชิดนะครับบ่ให้แสงให้หยังถืกรากมันนะครับ มันอาจจะตายได้นะครับ หรืออาจจะ มีแมลงหรือหยังมากัดกินนะครับ ถ้ามันโผล่ขึ้นจากดินเนาะ นี่เขาก็จะ เอาดินถมบริเวณรอบๆนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเบิ่งนะครับ ดินก็ทรุดหลายนะครับถือว่าทรุดหลายอยู่นะครับ ดินเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาดินนะครับ ที่เขาเตรียมมาไว้แล้วนี่ครับ ดินก็จะ เอาดินคลุกหินแน่จักหน่อยนะครับ นี่นะครับ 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 ก่อนอื่นเขาก็จะเอานี่ออกเลยนะครับ นี่นะครับ มีหอดเห็ดนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะเทลงประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเทลงประมาณนี้เนาะเราก็จะ ปิดไปเลยนะครับปิด บริเวณไปเลยนะครับ เอาฟางออกก่อนนะครับ มีหอดเห็ดนะครับ นี่ครับ จะมีก้อนหินก้อนดินน้ำนะครับ ก็จะเฮ็ดบ่หนานะครับ เราก็จะ เอาดินมากบบ่หนานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า ส่ำนี้ก็พอแล้วนะครับ ที่นี่พอบ่ให้มันเห็นรากมันนะครับ บ่ให้เห็นราก ตากแดดตากลมนะครับ นี่ก็ถือว่า บ่หนานะครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ เพื่อที่จะรักษารากมันนะครับ บ่ให้มันตาย บ่ให้แมลงมากัดกินนะครับ เพราะว่ารากมันโผล่นะครับ ถึงเอาเฟียงคลุมอยู่นะครับ บางเทื่อ พวกขี้ดีด พวกแมลงนะครับ มันอาจจะกัดได้นะครับ อาจจะทำให้ต้นทุเรียนเฮา เจริญเติบโตช้านะครับ ถ้ากัดหน่อยนะครับ ถ้ามันกัดหลาย มันก็จะทำให้ ระบบรากเขาเสียหายนะครับ ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเอาฟางคลุมไว้คือเก่านะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถมบ่หลายนะครับ ฟางคลุมไว้คือเก่านะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งนะครับ ที่ ต้นทุเรียนมันทรุดนะครับ เราก็จะเอา ดินมาเสริมนะครับ แต่ว่า มันก็จะบ่ได้เสริมหลายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พาเอาดินมา กลบรากทุเรียนนะครับ ที่เราปลูกใหม่เนาะ ฝนตกดินมันทรุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ